มาทานด้วยกันนะคะ ฟองกาแฟค่ะ อร่อยค่ะ
ชิมเลยนะคะ ลองมาทานดูนะคะ
แหมสวยจริงๆเลยค่ะ
เพื่อนค่ะ ร้านกาแฟอายอะค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ที่บ้านด้วยอากาศร้อนค่ะ ก็เลยอยากจะทำเมนูเครื่องดื่มที่ทุกคนชอบดื่มกัน และก็รู้จักกันดี ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ก็คือฟองกาแฟนะคะค่ะ
ค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็มีกาแฟนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำตาลทราย น้ำร้อนนะคะ ที่เราจะเอามาปรุงให้เป็นฟองกาแฟอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปผสมกับวัสดุอุปกรณ์ที่เพื่อนเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้ดื่มกาแฟอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ
ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เรามาร่วมทำด้วยกันเลยนะคะ
เพราะว่า อยากดื่มแล้วนะคะ
เราก็เริ่มเลยนะคะ ก็คือเริ่มใส่กาแฟก่อนนะคะ เอาตามจำนวนนะคะ
เป็นผู้ช่วย
คุณครู2คน คุณครูก็จะทานแค่2ช้อนค่ะ 2 ช้อน
อันนี้นมสดนะคะ
2ช้อนนะคะ
อันนี้น้ำแข็ง
แล้วก็ น้ำตาลทรายสัดส่วนเท่ากันนะคะ
เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะพร้อมทาน
ก็คือ2ช้อนเช่นกันนะคะ ค่ะ ส่วนแล้วต่อไปก็น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนก็สัดส่วนเท่ากันเช่นกันนะคะ ก็คือ2ช้อน เติมนิดนึงก่อนพอดีคุณครูตักไม่ค่อย อย่าให้เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจางไปนะคะ ก็ใช้เครื่องมือนี้ค่ะ เริ่มตีเลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ นานพอสมควรค่ะ ต้องอดทนแต่ว่าเพื่อความอร่อย ผลัดกันค่ะ ตีไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าย่อท้อค่ะ รับรอง กาแฟ ไม่ ไม่แพ้ ร้านกาแฟมีชื่อเลยนะคะ
เดี๋ยวจะช่วยเขาแล้วนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ นานพอสมควรมันจะเมื่อยอะค่ะ เวลาเราทำนานๆเป็นธรรมดานะคะ อยากทานของอร่อยก็ต้องอดทนใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยเขาแล้วนะ
เมื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยดีกว่าเนอะ
เมื่อยเอาการ ตอนนี้ ส่วนผสมยังเป็นฟองอากาศอยู่เลยนะคะเนี่ย น้ำตาลมีประโยชน์มากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะจับฟองอากาศ แล้วก็เริ่มเข้มข้นขึ้น เริ่มแล้วนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว สวยขึ้นแล้วค่ะ ทนอีกนิดนึง สวยแล้ว ยังค่ะ อีกหน่อย เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเปิดร้านกาแฟแข่งกันแล้วนะคะ เขาบอกว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์เครื่องมือตีไข่ หรือเครื่องตีไฟฟ้าอะไรเนี้ย มันจะเร็วกว่านี้ แต่ เราเอาเท่าที่เรามีดีกว่าเนอะ ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเขาเตรียม นมสดนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเพื่อจะเสร็จอันนี้ก็ผสมได้เลยนะคะ ไหลท่าใส่นมค่ะ
คนละครึ่ง
ให้เพื่อนเตรียม
แก้วใหญ่ไป
น้ำแข็ง เตรียมนมสด เมื่อยค่ะ จวนละจวนละ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ ใช้ได้ยัง คุณครูว่าใช้ได้แล้วเนอะ เนี่ย
ตอนนี้ก็
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็
พร้อมแล้วนะคะ
มาผสมกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวได้ทานค่ะ
ออกมาจะเป็นอย่างไร
เครื่องปรุง น้ำตาล กาแฟ
สองแก้วต้องให้เท่าๆกัน
น้ำร้อน ให้ผสมกันนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้าย
สวยค่ะ สวยมาก
ก็จะ เป็นนมสดค่ะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ
เชฟ ครัวครูเก่าค่ะ
ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ให้เพื่อน มาทานด้วยกันนะคะ ฟองกาแฟค่ะ อร่อยค่ะ
ขอชิมเลยนะคะ
ลองเอามาทานดูนะคะ ค่ะ แหมสวยจริงๆเลยค่ะ เพื่อนค่ะ ร้านกาแฟอายอะค่ะ ฟองกาแฟอร่อยนะคะ ของครัวครูเก่า นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกายสุขใจ ร่มเย็นร่มเย็นกับฟองกาแฟ ครัวครูเก่านะคะ